สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีสิงห์ และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านเลยนะครับ คลิปนี้เรามาฝึกอ่านไพ่กันนะครับ ในหัวข้อความรักช่วงนี้เป็นอย่างไร ความรักของชาวราศีสิงห์ครับ ตัวคุณเป็นอย่างไร ความรักในช่วงนี้ ตัวตนของคุณชาวราศีสิงห์เป็น ผู้ชายพายเรือ <laughs> หกดาบ หกดาบ อ้าว ความหมายมา ลาไกล ทำไมลาไกลเลยจากลาพายเรือหนีไปแล้ว ตัวคุณนะ ไปแล้วไม่เอาแล้ว ลาไกล หกดาบ หนีรักไม่จากลา ไปไม่บอกไม่กล่าวเลยนะ หกดาบ การก้าวสู่การเปลี่ยนแปลงที่ดีกว่า ไปละ ไปหาที่ที่มันดีกว่านี้ แล้วก็หกดาบพยายามทำดีที่สุด นี่คือ keyword นะ เพราะฉะนั้นตัวคุณเองตอนนี้นะ ในเรื่องของความรักทำดีที่สุดแล้ว ถ้าไม่ไหวฉันก็ไป ราศีสิงห์ไม่ง้อไม่งอน ไม่อะไรทั้งนั้น ถ้าอยู่แล้วมันไม่ดีขึ้น ฉันขอไป ไปโดยไม่ลาด้วยนะ ราศีสิงห์ ตัวคุณนะกำลังประคับประคองอย่างดีเลยนะ ทำดีที่สุดแล้วนะ เตรียมจะไปแล้วนะ ชีวิตคุณเป็นอย่างไร โอ้เหนื่อยนัก พักก่อน ช่วงนี้เหนื่อยเหลือเกิน โอ้โห ความรักขอหยุดพักแล้ว ไปแล้ว ลาไกลแล้ว ใช่ไหม เรามาดูในเรื่องของสาเหตุ มันต้องมีที่มาที่ไป สาเหตุ คืออยู่คนเดียวมันเหงา ใช่ไหม อยู่คนเดียวแล้วมันเหงา Hermit ความหมายของ Hermit คือเหงา ความหมายของ Hermit คือเยียวยา เยียวยายามเปลี่ยวเหงา โอ้ มันเกี่ยวข้องกับความเหงาแหละ สันโดษ ฉันอยากอยู่คนเดียว ฉันไม่เอาแล้ว ฉัน ความรักมีแล้วเหนื่อยใจ ฉันขออยู่คนเดียวดีกว่า Hermit เกี่ยวข้องกับโดดเดี่ยวเดียวดาย สาเหตุมาแล้วนะ เหงานะ เหตุผลประกอบ ขอดูเหตุผลประกอบความเหงาหน่อยสิ ฉันอยากทำอะไรตามใจ แสดงว่าฉันอยู่กับเธอ ความรักในครั้งนี้ ฉันขอไปแล้ว ฉันไม่ได้ทำอะไรตามใจอะไร ฉันไม่มีความสุขเลย ใช่ไหม ฉันอยากจะหยุดพักแล้ว ฉันอยากจะอยู่คนเดียว ฉันจะไปเที่ยวเล่นคนเดียวบ้างแล้ว ราศีสิงห์ บทสรุปคือ แฮงแมน ไปแล้วนะ ฉันเตรียมตัวแล้วนะ สละเรือไปแล้วนะ ไม่บอกไม่กล่าวไปแล้ว แฮงแมน เสียสละ แฮงแมน เหนื่อยยากลำบากใจ แฮงแมน คนที่จำยอม แล้วก็แฮงแมน มีการอุทิศเสียสละอยู่ในสภาวะจำยอมนี่แหละจำยอมยอมทำ อะไรประมาณนี้มีเหตุมีผล เพราะฉะนั้นมันอยู่ในขั้นตอนของความจำยอมที่ต้องทิ้งความรักในครั้งนี้ไปเพราะว่า อยากอยู่คนเดียวอยากใช้ชีวิตแบบสันโดษอยาก มีชีวิตอิสระ ความรักนะราศีสิงห์นะถ้ามันไม่ใช่ขอไปดีกว่า ประมาณนี้นะ ถามว่า ไอ้ความรักที่เนี่ยที่มันเกิดขึ้นกับคุณในช่วงเนี้ย มันดีไหม หายพิเทศมา มันดีไหมล่ะ มันก็ต้องมานั่งคอยเอาใจเอาคอยเอาอกเอาใจโอ้โห เอาใจยากเหลือเกินอารมณ์เธอขึ้นขึ้นลงลงฉันคอยจะตั้งรับคอยจะปฏิบัติเธอไม่ไหวแล้วนะ ใช่ไหมถ้าอยู่ด้วยมันดีไหมล่ะ มันดีไหม อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงเตรียมตั้งรับ ไฮพิเทศบางทีบางครั้งมันมีเรื่องของความรัก เรื่องของการปิดบังซ่อนเร้นเรื่องของการไม่บอก คนก็คอยแต่คอยมาแก้ปัญหาไอ้เรื่องที่ เซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้ นี่คือเรื่องดีนะดีไม่ดีนะการเลิกในครั้งนี้มันดีนะ เพราะว่าอะไรคุณจะต้องไม่ต้องมารับมือกับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงไม่ต้องมาเจออะไรกับ ปิดบังซ่อนเร้น ใช่ไหมล่ะ เพราะฉะนั้นคุณคิดถูกแล้วแหละที่คุณไป แล้วถ้ามันไม่ดีล่ะมันไม่ดียังไง The Star มันก็ต้องกลับไปหาคนเก่า กลับไปหาใหม่กลับไปหาคนที่เคยรู้จักไปแล้วไปหาคนอื่น ถ้าเลิกกับคนนี้มันไม่ดีอยู่อย่างเดียวคือก็ต้องไปหาคนอื่นใช้เวลา ต้องไปเริ่มต้นใหม่อะไรประมาณนี้แต่ถือว่ามันก็เป็นเรื่องดีสำหรับเรานะแต่ไพ่มันก็อารมณ์ประมาณนี้แหละ ดีไหม ความรักครั้งนี้ที่เราจะจากลาเนี่ยดีไหมดี ดีเพราะว่าอะไรล่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องไปตามงองอไม่ต้องไปคอยแก้ปัญหา ไม่ต้องคอยตาม คอยแก้ปัญหาอะไรที่มันต้องไปตามรู้อะเรื่องที่มันปิดบังสอนเล่นเรื่องของอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง เนี่ยมันดีตรงนี้ว่าเราไม่ต้องไปคอยแก้ปัญหาตรงนั้นแต่มันไม่ดีตรงที่ว่า เราเองต้องไปเริ่มต้นใหม่กับใครสักคนหนึ่ง อาจจะต้องกลับไปหาคนเก่าคนที่เคยรู้จักกลับไปดูเพื่อนดูฝูงไปดูลิสต์ว่าไปดูรายชื่อเพื่อนสมัยเรียนอะไรนี้มีใครบ้างยังไม่แต่งงานจะเข้าไปจีบหน่อยช่วงนี้หาใครไม่ได้เลย จะดูคนใหม่มันก็ต้องไปนั่งเริ่มต้นใหม่อะไรใหม่มันไม่รู้จะคุยกับใครมันไม่รู้จะไปจีบใคร จะไปทักเขาเดี๋ยวเขาก็หาว่าเป็นโรคจิตมั่งเดี๋ยวเขาก็หาว่าบ้า บ้ากามมั่งอะไรมั่ง นะมันก็เป็นความรักประมาณอย่างนี้ ลองดูเพื่อนสนิทที่เปิดดูที่ใครมั่งยังไม่แต่งงานลองดูคนนี้เมื่อก่อนหน้าตาไม่ดีนะแต่ตอนนี้สวยขึ้นนะ คนนี้หน้าตาไม่ดีหล่อขึ้นนะบางคนไอ้นี่หน้าตาไม่แต่รวยนะ เอาละวะกลับไปจีบเพื่อนละกัน ประมาณนี้ เพราะคนปัจจุบันมันไม่ค่อยดีเราก็ต้องหาทางเขาเรียกว่าเฟดสิ่งที่ทำอยู่ออกไป แล้วเราก็มาเริ่มทำอะไรที่มันตามอกตามใจตัวเองที่ทำแล้วมีความสุขมากขึ้น โอเคนะเพราะว่าถ้าเกิดเธอคุณไม่เลิกคุณก็ต้องคอยมาจับผิดคอยมาแก้ปัญหาคอยทำโน่นทำนี่โอ๊ยปวดหัววุ่นวายใจ ใช่ไหม ไปหาคนที่คนรู้จักคนที่มันคุ้นเคยดีกว่า โอเคแต่ถามว่าจะหาคนใหม่ได้ไหม มันก็ต้องผ่านการแนะนำอะ เพราะอยู่ๆถ้าคุณจะไปจีบเลยปิ๊งปุ๊บจะไปจีบเลยบางทีมันยากนะมันเข้ายากมันไม่มีสตอรี่เรื่องราวอะไรกันมา ก็อาจจะต้องผ่านการแนะนำพ่อสื่อแม่สื่อ หรืออาจจะต้องมีการทำกิจกรรม เช่น คุณอยากจะเจอคนแปลกหน้าคุณก็ต้องไปเที่ยวคนเดียวกับกลุ่มคนแปลกหน้าอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ไปสร้างเรื่องราวไปสร้างสตอรี่กันใหม่ไปเริ่มดูใหม่ว่าลองผิดลองถูกว่าใครดีไม่ดีอะไรประมาณนี้ไป นะครับผม โอเคจบแล้วชาวราศีสิงห์ ใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้ หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ